สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่านและสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตาจะทำให้ท่านได้ทราบถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาและอุปสรรคต่างๆหากมีสิ่งที่ดีๆขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจและหากถ้ามีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆก็ขอให้ท่านเตรียมที่จะรับมือแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคขอเพียงแค่ท่านอย่าท้อแท้ค่ะขอให้มีกำลังใจมีพลังบวกมี ความคิดบวก แล้วท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้สำเร็จนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงระหว่างวันที่1ถึง15ธันวาคม65สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ท่านที่เกิด ใน ราศีกรกฎนะท่านที่เป็นชาวราศีกรกฎนะคะก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึง15สิงหาคม ค่ะในครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม65นี้นะคะดวงชะตาของท่าน ในด้านต่างๆทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก จะเป็นอย่างไรจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะมาลองติดตามกันดูนะคะ สำหรับในครึ่งเดือนแรกธันวาคม65นี้การงานของท่านจะราบรื่นดีนะคะจะมีความสำเร็จก้าวหน้าท่านจะมีความมั่นคงทางด้านการงาน จะในช่วงนี้ท่านจะมี ความรู้สึกว่าท่านมีพลังมีความรู้สึกอยากลุยกับงานให้เต็มที่รู้สึกอยากทุ่มเท กับการทำงานให้เต็มที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะแล้วก็มีความรู้สึกที่อยากจะ ศึกษาหาความรู้หรืออยากเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเพื่อจะนำมาพัฒนาในการทำงานของท่าน ในช่วงนี้ การงานของท่านเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ชี้แนะแนวทางในการทำงานในด้านต่างๆให้กับท่านแล้วก็ให้ความไว้วางใจให้ท่านได้ทำงานที่สำคัญสำคัญหรือทำงานที่ใหญ่ๆความรับผิดชอบสำคัญสำคัญนะ แล้ว ในช่วงนี้ท่านก็จะมีเครดิตดีในด้านการงานท่านจะมีชื่อเสียงในด้านการงานจะมีผู้คนยอมรับในฝีมือในผลงานของท่าน สำหรับท่านที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่ดีจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีหน้าที่การงานที่สูงขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้น จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้กิจการการค้าของท่านก็จะเติบโตดีจะมียอดขายที่ดีจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์หรือต่างประเทศ หรือที่เกี่ยวกับทางไกล ก็จะมี ความราบรื่นนะคะจะมีความสำเร็จแล้วก็จะมีรายได้ผลตอบแทนที่ดี ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านจะมีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆจะมีเพื่อนใหม่หรือมีทีมงานใหม่ๆเข้ามา แล้วก็จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีโชคทางด้านการงาน ในช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรจะประสบผลสำเร็จจะทำงานได้คล่องตัวขึ้น ความล่าช้าอะไรที่เคยมีมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะ น้อยลงเบาบางลง ท่านจะมีไหวพริบปฏิภาณจะมี วิธีการที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆที่อาจจะเข้ามา สามารถหาแนวทางในแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีในช่วงนี้ นอกจากนี้นะคะในช่วงนี้ท่านอาจจะ ถูกกดดันหรือ อาจจะถูกทำให้ท่านอึดอัดใจบ้างในเรื่องของการทำงานเช่นอาจจะมีงานเข้ามาเยอะมีงานเร่งเข้ามานะคะ ก็ขอให้ท่านจัดสรรเวลาแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญของงานให้ดีเพื่อป้องกัน การ ล่าช้าในการส่งงานหรืออาจจะทำให้งานของท่านเสร็จไม่ตามกำหนดเวลา และในช่วงนี้การงานของท่านจะโดดเด่นเพราะฉะนั้นอาจจะมีผู้ร่วมงานหรือคนใกล้ตัวนะคะที่อาจจะอิจฉาท่านแล้วก็จ้องจับผิดท่านเอาท่านไปพูดนินทาว่าร้ายนะคะหรืออาจจะมาทำอะไรให้ท่านรู้สึก หงุดหงิดจุกจิกกวนใจรำคาญใจในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์แล้วก็คำพูด เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนิ่งๆไว้ค่ะ เอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะใครจะทำอะไรจะพูดอะไรปล่อยเขาทำไปค่ะเราก็ปล่อยวางตรงนั้นแล้วก็เอาเวลาที่เรามีเนี่ยหันมามุ่งที่จะสร้างผลงานทุ่มเทให้กับการทำงานของเราให้มีผลงานออกมาดีๆนะคะให้ผู้ใหญ่ได้มองเห็น ความมุ่งมั่นในการทำงานของเราจะดีกว่า แล้วนอกจากนี้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของ ความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆขอให้ตรวจสอบตรวจทานให้ดีก่อนนะคะไม่ว่าจะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรก็ตามต้องศึกษารายละเอียดอ่านให้ดีให้ชัดเจนแล้วค่อยเซ็นนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา นอกจากนี้อาจจะให้ระวังในเรื่องของการผิดนัด หากจะนัดหมายอะไรก็ขอให้ confirm เวลาแล้วก็ให้มีการสื่อสารกันให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการผิดนัดหรือการเลื่อนนัดแล้วก็ขอให้ทำแผนสำรองไว้ด้วยว่าเผื่อกรณีที่มีการเลื่อนนัดหรือผิดนัดเราจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรไว้ด้วย สำหรับทางด้านการเงินนะคะการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม65นี้ถือว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะจะมีรายได้เข้ามาเยอะแต่ก็จะมีรายจ่ายออกไปเยอะ ในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายเยอะอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวบุตรหลานบริวาร แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการที่จะต้องใช้เงินในการปรับปรุงซ่อมแซมหรือมีอะไรในบ้านเสียหายก็อาจจะต้องเสียเงินใช้จ่ายเพื่อการซ่อมบำรุง และอาจจะ มีคนในบ้านมีการเจ็บป่วย อาจจะต้องใช้เงินในการจ่ายค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งอาจจะมีรายจ่ายแบบที่ไม่คาดคิดเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะแล้วก็ขอให้วางแผนสำรองเผื่อสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดที่จะมีเข้ามา นอกจากนี้ขอให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยหากมีใครมาหยิบยืมเงินก็ขอให้พิจารณาดูเครดิตของคนที่ เข้ามาขอยืมเงินเพราะว่า มีเกณฑ์ที่เขาจะยืมและไม่คืนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมเงิน แล้วในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บุตรบริวารด้วยนะคะแต่ถึงแม้ว่ารายจ่ายท่านจะเยอะแต่ว่าท่านก็จะมีรายรับเข้ามา ในลักษณะที่ทำให้ท่านสามารถหมุนเงินได้คล่องดีอยู่นะคะการเงินยังไม่ถึงจังหวะที่จะติดขัดนะคะก็ขอให้ท่านเตรียมวางแผนการใช้จ่าย ในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะต่อไปเรามาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ตัวของท่านเองอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่อยากจะสุงสิงกับใครเพราะว่าก็อาจบางทีอาจจะเป็นเพราะอยากมุ่งมั่นกับการทำงานอยากมุ่งมั่นกับการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแต่ว่าท่านจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้ก็ ยังคิดว่าถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ตรงสเปคหรือไม่ถูกใจท่านท่านก็ยังอาจจะยังไม่เปิดใจให้ใครนะคะก็ขอให้ท่านลองพยายามดูให้ดีค่ะศึกษาให้ดี ว่าคนที่เข้ามาโอเคถูกใจตรงใจท่านหรือไม่นะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะในช่วงนี้ความสัมพันธ์ของท่านกับคู่ของท่านอาจจะ มีเวลาให้กันน้อยลงนะคะหรืออาจจะมี ระยะห่างกันทำให้มีเวลาน้อยลงก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่น้อยใจกันบ้างหรืออาจจะรู้สึกว่ามีในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรือมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวบ้างนะคะช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูดหากมีปัญหาหรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ขอให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของสุขภาพนะคะสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม65นี้ให้ระวังในเรื่องของโรคที่เกิด จากทางโรคระบบทางเดินหายใจเช่นโรคหวัดโรคไอแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเช่นอาหารไม่ย่อยหรือโรคกรดไหลย้อน แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านไว้ด้วยนะคะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอหาเวลาไปทำกิจกรรม หรือออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายแล้วก็อย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไปขับรถขับลาก็ขอให้อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะขอให้มีความระมัดระวังให้มากเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ค่ะก็ขอขอบคุณชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่านและขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆขอให้ท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็จะได้รับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ